คุณเคยคิดไหมครับว่าอะไรกันแน่ที่น่ากลัวกว่าความตาย สำหรับนักโทษประหาร พวกเขารู้ว่าวันไหนต้องสิ้นลมหายใจ แต่สำหรับเราคนธรรมดา เราไม่เคยรู้เลยว่าวันสุดท้ายจะมาถึงเมื่อไหร่ และถ้าความตายนั้นไม่ได้มาพร้อมกับความยุติธรรมล่ะ ถ้ามีคนบริสุทธิ์ถูกส่งไปนั่งเก้าอี้ไฟฟ้าทั้งที่เขาไม่เคยทำผิด แล้วถ้าคุณคือคนที่ต้องลงมือประหาร คุณจะอยู่กับความจริงนั้นได้ยังไง นี่คือเรื่องราวของ The Green Mile หนังที่ไม่ได้เล่าแค่ชีวิตในคุก แต่มันเล่าถึงความยุติธรรมที่บิดเบี้ยว ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ และการทำความดีที่ต้องแลกด้วยการแบกรับความเจ็บปวดของโลกไว้เพียงลำพัง เรื่องราวเริ่มต้นในปี 1935 ที่เรือนจำโคเมาเทน สถานที่สำหรับนักโทษประหาร ที่นั่นมีทางเดินพื้นสีเขียวที่ไม่มีใครอยากเดินผ่าน มันนำไปสู่เก้าอี้ไฟฟ้า ผู้คุมเรียกมันว่า The Green Mile พอล เอ็ดคอม คือหัวหน้าผู้คุม ชีวิตของเขาดำเนินไปอย่างเรียบง่าย เป็นเพียงงานอีกวัน จนกระทั่งชายร่างยักษ์ถูกส่งตัวเข้ามา ชายคนนั้นชื่อ จอห์น คอฟฟี่ เขาถูกพิพากษาว่าลักพาตัวและฆ่าเด็กหญิงสองคนอย่างโหดเหี้ยม และด้วยรูปลักษณ์อันน่ากลัว ทุกคนรวมถึงผู้คุมต่างเชื่อทันทีว่าเขาคือฆาตกร แต่เมื่อเวลาผ่านไป พอลก็เริ่มตระหนักว่าชายคนนี้ไม่เหมือนนักโทษคนไหนที่เขาเคยพบ คอฟฟี่ไม่เหมือนปีศาจ ตรงกันข้าม เขาเป็นคนพูดน้อย สุภาพ อ่อนโยน แถมยังหวาดกลัวความมืดราวกับเด็กน้อย ที่ The Green Mile เราได้เห็นสองด้านของความเป็นมนุษย์ ด้านแรกคือจอห์นคอฟฟี่ ชายร่างยักษ์ผู้มีหัวใจอ่อนโยนเกินมนุษย์ธรรมดา พร้อมพลังลึกลับที่สามารถเยียวยาผู้อื่นได้ แต่พลังนี้มาพร้อมกับคำสาป ทุกครั้งที่เขาใช้มัน มันกลับทิ้งบาดแผลไว้ในหัวใจเขาเอง แต่อีกด้านก็มีเพอร์ซี่เวตมอร์ผู้คุมหนุ่มไร้เมตตา ผู้ใช้อำนาจแทนความยุติธรรม เขาเพียงอยากกดหัวคนที่อ่อนแอกว่า และสนุกกับการรอคอยการทำงานของเก้าอี้ไฟฟ้า และสุดปลายทางของความโหดร้าย คือวิลเลียม ไวบิลวอร์ตัน ฆาตกรที่สนุกกับความเจ็บปวดของผู้อื่น ความชั่วร้ายของเขาคือความชั่วที่บริสุทธิ์ ชั่วโดยสันดาน สิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่าคือ โลกภายนอกพร้อมจะเชื่อเสมอว่า ชายผิวดำร่างยักษ์คือฆาตกร แต่กลับมองข้ามนักฆ่าตัวจริง ที่ปะปนอยู่ในสังคมได้อย่างแนบเนียน นี่คือสิ่งที่หนังสะท้อนอย่างเจ็บแสบ สังคมไม่ได้ตัดสินคนจากความจริง แต่ตัดสินจากอคติและสิ่งที่อยากเชื่อ ที่นี่ไม่มีใครเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์จนกระทั่งคอฟฟี่ใช้พลังเยียวยาพอลให้หายจากโรคทางเดินปัสสาวะในพริบตา มันคือพลังแห่งการเยียวยาที่ไม่มีใครในเรือนจำแห่งนี้อธิบายได้ ไม่นานปาฏิหาริย์ครั้งที่สองก็ตามมา เดลาครัว นักโทษที่ผูกพันกับหนูตัวหนึ่งชื่อมิสเตอร์จิงเกิล มันคือสายใยสุดท้ายที่ยังยึดหัวใจเขาไว้ก่อนวันสุดท้ายของชีวิตจะมาถึง แต่เพอร์ซี่กลับกระทืบมันตายต่อหน้าทุกคน เดลร้องไห้เหมือนโลกทั้งใบพังทลาย แต่คอฟฟี่กลับชุบชีวิตมันขึ้นมาอีกครั้ง ท่ามกลางความตะลึงของทุกคนในแดนประหาร มันไม่ใช่แค่การช่วยชีวิตหนู แต่มันคือการชุบชีวิตความหวังให้กับทุกคนที่นี่ และปาฏิหาริย์ครั้งที่สามคอฟฟี่ถอนโรคร้ายออกจากภรรยาของผู้คุมใหญ่ และสิ่งที่คอฟฟี่ทำมันปลุกคำว่าความดีและความหวังให้กลับมามีความหมายในสถานที่สิ้นหวังที่สุดแห่งนี้ ในที่สุดพอลได้รู้ความจริง คอฟฟี่ไม่ใช่ฆาตกร ชายคนนี้ไม่เคยพรากชีวิตใคร ตรงกันข้าม เขาพยายามปกป้องมันต่างหาก คอฟฟี่ไม่ได้อยู่ในเหตุฆาตกรรม เขาพยายามช่วยเด็กหญิงทั้งสอง แต่ไม่ทัน เขาต้องรับรู้ความกลัวและความเจ็บปวดของเหยื่อที่ไหลทะลักเข้ามาในหัวใจของเขา และนั่นคือความทรมานที่หนักยิ่งกว่าความตาย ตลอดชีวิตคอฟฟี่ต้องเห็นความโหดร้ายของมนุษย์ชัดกว่าคนทั่วไป ยิ่งเขาเยียวยาผู้อื่นมากเท่าไหร่ หัวใจของเขาก็ยิ่งแบกรับความมืดของโลกมากขึ้นเท่านั้น เขาเหนื่อยกับการต้องรู้สึกมากกว่าคนอื่นบนโลกใบนี้ ในคืนก่อนถูกประหาร เขาบอกกับพอลด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความเจ็บล้าว่า
I'm tired, boss. Mostly I'm tired of people being ugly to each other.
ผมเหนื่อยแล้วครับเจ้านาย ผมเหนื่อยกับการที่ผู้คนใจร้ายใส่กัน สำหรับคอฟฟี่ ความตายไม่ได้น่ากลัวเลย มันคือการพัก พักจากความเจ็บปวดของโลกที่หนักเกินกว่าหัวใจของคนคนหนึ่งจะรับไหว คอฟฟี่ไม่ได้แพ้โลก เขาแค่ไม่อยากอยู่ในโลกที่ไร้เมตตาอีกต่อไปเท่านั้นเอง เรื่องของคอฟฟี่ทำให้เราพบความจริงข้อหนึ่งของชีวิต ความดีไม่ใช่สิ่งที่โลกจะมองเห็นได้เสมอไป คนดีอาจถูกเข้าใจผิด ถูกตัดสิน ถูกทำร้าย และบางครั้งก็ถูกทำลายทั้งที่ไม่ได้ทำผิดอะไรเลย แต่ The Green Mile ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้เราหมดศรัทธาในความดี ตรงกันข้ามมันกำลังบอกเราว่าถึงโลกจะโหดร้ายเพียงใด แต่ความดียังมีพลังและยังส่งต่อได้เสมอ คอฟฟี่ไม่ได้ตายไปพร้อมกับความดีของเขา เพราะเขาฝากมันไว้ในหัวใจของคนที่มองเห็นมัน พอลและเพื่อนร่วมงานบน The Green Mile ไม่ได้มองคอฟฟี่เป็นนักโทษประหาร แต่พวกเขามองเห็นความเป็นมนุษย์ในตัวเขา และเลือกตอบแทนชีวิตของคอฟฟี่ด้วยศรัทธาในความจริงและความเมตตา วันประหารคอฟฟี่แม้ทั้งห้องจะเต็มไปด้วยเสียงสาปแช่งจากคนที่เข้ามาเป็นพยาน แต่ยังมีกลุ่มคนเล็กๆ ที่ยืนอยู่ตรงนั้นอย่างเจ็บปวดและหลั่งน้ำตาให้คอฟฟี่ เพราะพวกเขาไม่ได้เห็นปีศาจอย่างที่โลกตัดสิน พวกเขาเห็นความดีที่โลกมองไม่เห็น และมันคือหลักฐาน ความดีอาจเงียบแต่มันไม่เคยเดียวดาย และใช่ครับ เรื่องนี้ไม่ได้โรยด้วยดอกไม้ด้านเดียว มันบอกความจริงอีกด้านหนึ่งด้วยว่า ความชั่วต้องชดใช้เสมอ เพอร์ซี่เวตมอร์ผู้ใช้ความโหดเหี้ยมทำร้ายผู้อื่นอย่างสนุกสนาน สุดท้ายก็ต้องถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลผู้ป่วยจิตเวชติดอยู่ในความมืดของตัวเองไปตลอดชีวิต ส่วนไวบิลวอร์ตันชายที่ทำชั่วโดยไม่รู้สึกผิดแม้แต่น้อย กรรมไม่เคยรอวันพิพากษา มันย้อนกลับมาหาเขาเร็วกว่านั้น และสาสมยิ่งกว่าที่กฎหมายจะทำได้ ทั้งหมดนี้คือความหมายของ The Green Mile มันไม่ได้ถามเราว่าคุณเชื่อในปาฏิหาริย์ไหม แต่มันทิ้งคำถามที่ลึกกว่านั้นไว้ให้มนุษย์ทุกคน ในโลกที่เต็มไปด้วยอคติและความโหดร้าย คุณยังเลือกทำความดีอยู่ไหม เพราะต่อให้ไม่มีใครเห็นคุณค่า ความดีก็ไม่เคยสูญเปล่า และมันจะเดินทางไปถึงหัวใจของใครสักคน เหมือนที่พอลและเพื่อนร่วมงานบน The Green Mile มองเห็นคอฟฟี่ The Green Mile เข้าชิงออสการ์ถึง 4 สาขาใหญ่ รวมถึงภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปี และแม้จะไม่ได้รับรางวัลอะไรกลับมา แต่มันกลับได้บางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่า คือหัวใจของผู้ชมทั่วโลก บนเว็บ IMDb มันยังคงถูกจัดให้อยู่ในอันดับต้นๆ หนังดีที่สุดตลอดกาล และยังถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้เวลาจะผ่านมากว่า 20 ปี ถ้าคุณเคยดู The Green Mile มาก่อน ลองกลับไปดูใหม่อีกครั้ง และคุณอาจพบว่ามันไม่ใช่หนังเกี่ยวกับนักโทษประหาร แต่มันคือหนังที่ถามเราว่า คุณอยากเป็นมนุษย์แบบไหนบนโลกใบนี้ และถ้าคุณไม่เคยดู ผมอยากให้ลองเปิดโอกาสให้มันสักครั้ง เพราะบางทีระหว่างทางเดินสีเขียวเส้นนี้ คุณอาจได้พบความจริงบางอย่าง เกี่ยวกับชีวิตตัวเองก็ได้ ถ้าคุณชอบการเล่าแบบนี้ การดูหนังและได้พูดคุยกับความรู้สึกของตัวเอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มาคุยกันครับ ดูหนังและพูดไม่ออกบอกเรา เราจะพูดแทนให้ สวัสดีครับ